สวัสดีค่ะกลับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Jackson wang กันนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมายืนยันข่าวลือนะคะที่ลือกันว่า Jackson wang เนี่ยจะได้เป็น new Krrish Four คนใหม่ของหนังเรื่อง Krrish Four ซึ่งพอ Jackson wang ให้สัมภาษณ์ไปในรายการที่อินเดียนะคะ ทุกคนก็แพร่กระจายข่าวลือนี้อย่างรวดเร็วเลยทุกคน จนทำให้ Jackson wang นะคะ ต้องมาตอบคำถามที่มีสื่อไปถามนะคะว่า Jackson wang จะได้เป็น Krrish Four คนใหม่ หรือว่าจะได้เข้าร่วมในหนังเรื่อง Krrish Four ด้วยใช่หรือเปล่า ซึ่งทาง Jackson wang นะคะ ก็ได้ตอบกับสื่อไปว่าไม่เป็นความจริงนะทุกคนที่ Jackson wang ให้สัมภาษณ์ไปก็คือเป็นแค่การล้อเล่นเท่านั้นเอง เพราะว่าตัวของพระเอกหนังเรื่องนั้นเนี่ยเขารู้จักกันแล้วก็คิดว่าน่าจะค่อนข้างสนิทนะคะ เขาก็เลยสามารถที่จะพูดเล่นกันแบบนี้ได้ ซึ่ง Jackson wang เขาก็ย้ำนะคะว่า kidding นะคะเขาหยอกเล่นนะคะ แล้ว Jackson wang นะคะเขาก็ยังบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขากำลังทำอัลบั้ม Magic Man สอง เขายังไม่มีเวลามากพอในการที่จะทุ่มเทให้กับงานแสดง เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาจะต้องมี world tour นะคะ สรุปก็คือข่าวลือนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ เป็นข่าวลือที่ถูกปล่อยมาโดย Jackson wang แต่เพียงผู้เดียวนะคะ แต่ขนาดว่าแค่เขาหยอกเล่นนะก็เป็นกระแสขนาดนี้ ก็ไม่แน่นะคะหนัง Krrish Five เนี่ยอาจจะมี Jackson wang ก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่จังหวะและโอกาสนะคะ แล้วเอาละค่ะจบเรื่องข่าวลือของคริสภาคสี่กันไปนะคะ มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อยากจะฝากทุกๆคนนะคะ ก็คืองาน KCON ที่ แอล เอ นะคะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง ถึง สาม สิงหาคม Jackson wang ก็จะมีตารางขึ้นในวันที่ สอง สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวตารางเวลาเนี่ยเราเราจะต้องได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้เขาประกาศมาแค่นี้ก่อนนะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ